พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2470 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 สิริพระชนมพรรษา 89 พรรษา ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของราชอาณาจักรและความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์โครงการตามพระราชดำริต่างๆล้วนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประสบกนิกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ตลอดจนส่งเสริมให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นองค์เอกอัครศาสนุปถัมภก ทรงทนุบำรุงศาสนาทั้งปวงทรงเกื้อกูลค้ำจุนทุกศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมทั้งศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกข์ ด้วยทรงตระหนักว่าทุกศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ด้วยทรงพระปรีชาสามารถและมีพระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์ จึงทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาเป็นพระบิดาแห่งศาสตร์ความรู้หลากหลายสาขาวิชาจากหน่วยงานต่างๆและกำหนดให้เป็นวันสำคัญแห่งศาสตร์ความรู้นั้นๆประจำทุกปีด้วยอาทิ พระบิดาแห่งฝนหลวง ทรงพระราชดำริการปฏิบัติการฝนหลวงโดยการดัดแปรสภาพอากาศให้เกิดฝนโดยเทคโนโลยีฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้รอดพ้นจากปัญหาภัยแล้งได้อย่างสำฤทธิ์ผล และมีหลายประเทศได้ขอศึกษาเพื่อน้อมนำไปใช้ประโยชน์ในประเทศของตน ซึ่งวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง พระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยด้วยมีพระอัจฉริยภาพและทรงพระปรีชาสามารถด้านนวัตกรรมซึ่งนวัตกรรมหรือการทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีใหม่ๆเพื่อทำให้สิ่งต่างๆเกิดเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยทรงแก้ปัญหาสภาพดินเปรี้ยวตามแนวพระราชดำริแกล้งดินส่งผลให้สามารถแก้ปัญหาพื้นดินที่ไม่สามารถทำการเกษตรใดๆได้จนฟื้นคืนสภาพสามารถปลูกพืชผักทางการเกษตรได้ โดยวันที่ 5 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติ พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ด้วยทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่างรวมทั้งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทยให้มีความเป็นมาตรฐาน ซึ่งวันที่ 2 มีนาคมของทุกปีเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย ด้วยมีพระมหากรุณาธิคุณต่องานด้านวิจัยและงานด้านการประดิษฐ์ โดยทรงพระราชดำริสิ่งประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยหรือกังหันน้ำชัยพัฒนาเพื่อบำบัดน้ำเสียและปรับปรุงสภาพแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติโดยวันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์ นอกจากนี้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้านการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยส่งผลให้การพัฒนาการศึกษาของชาติมีความก้าวหน้าครอบคลุมทั้งการศึกษาในระบบนอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งเป็นคุณประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยและการศึกษาไทย ที่สำคัญทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเป็นครู ได้พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชทานขวัญและกำลังใจ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาเสมอมา และทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2555 และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเสด็จพระราชสมภพ เป็นวันดินโลก เพื่อประกาศพระเกียรติคุณให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในระดับนานาชาติ และเกิดความต่อเนื่องจริงจังในการรณรงค์ด้านทรัพยากรดินในทุกระดับ วันนวมินทรมหาราช เป็นวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี แม้พระองค์เสด็จสวรรคตล่วงมาจนปัจจุบัน เหล่าประสบกนิกรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา พระสถิตในใจนิรันดร
องค์สุริศรีมีคำส่อง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินทินนี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนข้าเนื้อกล้าว สรางานเนาหไทยสุขรังสมจริง เริกแล้วพิทักษ์เทศไทยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
อาองค์สุริศรีมีคำส่อง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ดุจบิดรเราประชาทุก ร้อนใดๆกลายมาโอบาเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินทินนี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน
เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนแทนเหนือเกล้า สรานนาเนาหาไทยสุขล้ำสมจริง เลิศแล้วพิพัฒน์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล